กี่วันเห็นผล
เห็นผลทันที
เฮ้ย แก
ช่วยทำให้
สามสิบวิจริงๆเธอขอโทษนะหนูขอโทษอยู่ด้วยอะไรแก
อันนี้คือนวัตกรรมการล้างหน้าใหม่ นี่งานวิจัย ห้า ปี เดี๋ยวจะลองให้ดู
อ่ะ
ป้านี้คือลิปแมทติดทนนาน
ล้างอันนี้คือล้างปั๊บแล้วเช็ดออกมา
ล้างน้ำธรรมดาไม่ต้องเช็ด ห้ามใช้สำลีสำลีบางชนิดก็ทำให้บาดผิว
เออ
ตัวนี้เม็ดบีดอะเล็กกว่า สาม ไมครอน ปกติสครับหน้าเสร็จแล้วหน้าจะแห้งกร้าน อันนี้ทำเสร็จปุ๊บหน้าจะนุ่มฟู อิ่มฟูจากการล้างหน้า
กี่วันเห็นผล
เห็นผลทันที เห็นผลทันที
ลองเลยมันแห้งยัง
ตอบเลย ถ้าล้างหน้าปุ๊บเห็นทันทีด้วย แต่ปกติไม่ได้ใช้ทิชชู่เช็ดนะ น้ำล้างออกไปได้เลย แต่เนี้ยมันไม่มีน้ำ
อ่า
เรานวดประมาณแค่ สามสิบ วินาที
เฮ้ยแก
ช่วยทำให้
สามสิบวิจริงๆเธอสามสิบวิมันหายอ่ะ
ทำให้ทำให้ผู้หญิงอ่ะประหยัดเวลาในเรื่องของการล้างหน้า คือเทคโนโลยีเทเลชิล
เธอเออใช่ว่ะจริงอันนี้คือหยาบอันนี้คือหยาบขอโทษนะหนูขอโทษมันหยาบจริงๆอ่ะอันนี้มันมีเหมือนมี moisture เป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
balm
ตอนกลางคืนเวลาเราเครื่องสำอางเยอะๆต้องใช้อันนี้ แต่ถ้าตอนเช้าตื่นมามันยังไม่มีเครื่องสำอางมาก อาจจะยังไม่ต้องสครับหน้าใช้โฟม เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมเดียวกัน นุ่มมาก และหอมมากกลิ่นมันสกัดมาจากข้าวสาลีนะคะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยแกเหมือนหิวข้าวเลยอ่ะแก
ข้าวสาลี ข้าวสาลี
จริงๆ
ใช่ไง
เหมือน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 กินข้าวเลยวันนี้ที่จะไปกินกับข้าวไข่เจียวแหละเธอมันหอมเหมือนข้าวอ่ะเธอจริงๆหอมมากหอมมากนี่คือแบบว่าเป็นงานวิจัยที่แบบว่าคนไทยทำและที่สำคัญคือปลอดภัยมั่นใจแล้วก็เชื่อถือได้เพราะเป็นงานวิจัยคณะ
ป้า ใช่หอม คณะ เภสัชจุฬา
เภสัชจุฬานะจ๊ะ